กำลังเทคาน ป้าหน่วยใหญ่แท้นะ
นี่แข็งดี
มันบ่เจ็บแล้วหน่วยใหญ่ล่ะ
เอาเข้ากลางเลย
อืม ตอนนี้เพิ่นกำลังเทคาน เนี่ยอันนี้คือซีเมนต์บอนประตูแล้วนี่บ่สร้าง โอ้บอนประตูเพิ่นนี่ โอ้ ว่องไวทันใจเอาดีๆได้ หัวตีนเจ้าของได้ บ่หยอกบ่ใหญ่สร้างนี่นะพี่น้องเลย กำลังเทคานอยู่ อืม เทคานแล้วหรือว่ามื้ออื่นก็ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดต่ออีกอะไรให้มันแข็ง อืม เทคานเนี่ยกลับก่อนเด้อสร้างเด้อวันนี้เด้อ
อ่าโชคดี
โดยโดยอ่ะให้เพิ่นเทคานก่อน
ไม่กล้าได้มุ่งไว้เลยบ่
ยังยัง โอ้ย ให้เพิ่นเทคานก่อนอ่ะสบายดีเด้อพ่อเด้อกลับแล้วเด้อ โดยอ่ะ
โทษนะ
อ่ะสบายดีเด้อว่าทุกคู่ทุกคนเด้อ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันมานี่พี่น้องพูดแหละ สิเข้าไปทางเฮือนน้องแดงปลูกสร้างเพิ่นกำลังมุงหลังคาอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิแล้วมื้อนี้บ่จังใดเนาะ เฮา ตอนเที่ยงๆเฮาบ่ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องผู้ฟ้าพวกนี้ทีมงานรถ YouTube เต็มอยู่เป็นสิบคันพี่น้องเอ้ยเป็นสิบคนรอคิวกันตอนนี้น้องแดงกำลังมาแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้น้องแดงเพิ่นกำลังมีกระแสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าช่วงนี้กระแสแห้งหลายเนาะเฮาก็ต้องขอบคุญขอบคุณเด้อทางบ่าวไทยพี่น้องเอ้ยที่ทำให้น้องแดงมีกระแสหรือว่า มี จนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ต้องผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมองเห็นก็เพราะว่าทางบ่าวไทยเพิ่นเข้ามาหาทางน้องแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมที่ทางสร้างเพิ่นมุงสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ห้องน้ำพี่น้องที่สำคัญห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดฮอดคันใดเนาะสบุญกะถ้าว่าเพิ่นขึ้นโครงหลังคาหรือว่าเอาเสาขึ้นหรือว่าใส่ข้าวใส่หยังเฮาก็สิได้ไปถามเพิ่นแล้วก็สิไปซื้อสังกะสีมาใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮามาฮอดแล้วพี่น้องป้าฮอนแดดอีถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าเฮาเว้าบ่ม่วนนอนหูหรือว่าเว้าผิดพลาดหรือว่าเว้าเนี่ยใดบ่ถูกบ่ต้องเว้าบ่จบบ่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อติเตียนกันเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ติสาวบุญเข้ามาได้สาวบุญสิปรับปรุงตัวเองตอนนี้เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมพุ่นแหละทั้ง เพื่อนของน้องแดงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แดดเนาะ มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางสร้างทางหยังเพิ่นก็โอ้มาฮอดพอดีเพิ่นแล้วพอดีพี่น้องเลย อืม พอดีบ่แม่นเป็นมื้ออื่นบ่อันนี้ โอ้สบายดีเด้อสร้าง อยู่ลุ่มอยู่เทิง มา ที่แล้วไว้แท้มาเช้านี่บ่ทันยอดเช้า โอ้บ่ท่าข่อยเลยเนาะ โอ้ขึ้นสูงแท้เจ้าระวังเด้อ โอ้มุงแล้วแหละ แล้วไว้ดีระวังพระราชไหลลงมาได้ โอ้ โอ้ เปิดมุง
มาบ่
โดย โอ้มุงแล้วนี่แอมฝาด้วยป่ะนี่ปูแป้น
กันยามบ่ค่ำก็สิแอมพา
โอ้ให้มันแล้วเลยเนาะ หรือว่ามื้อนี้ซ้ำนี่มื้ออื่นหรือว่า จะว่าเรียบร้อยไปจัก อืมโดย ไวเนาะ กินจะบ่เอ็มร้อยนี่สร้าง อ่ะเอาขวดหนึ่งเด้อให้ผู้นั่นขวดหนึ่งเลยผู้ละขวด
ขอบใจขอบใจ
อ่าผู้นั่นขวดหนึ่ง โดยทั้งสร้างเพิ่นเจ้านายบ่ซื้อมาให้กินเจ้านายเพิ่นสิบ่ให้ทาย <laughs> เว้าหยอกเด้อสร้างเด้อเว้าหยอกเว้าใหญ่กันพี่น้องเอ้ยสั่นก็บ่ได้เว้าบ่ได้หยอกกันก็บ่ได้หัวแล้วเนาะ ป้า ไว้อีหลีเอาเสาขึ้นแล้วก็ เรียบร้อยเลย ใส่แป้นนะโอ้พี่เนาะอืม โอ้ลูกสาวข่อยเฮ็ดหยังเด้อีหล่าคำแพง อ่าโอ้ปัดเฮือน ใส่แล้วเพิ่นแล้วคนออกมาเพิ่นแล้วบ่เครื่อง โอ้ประตูเพิ่นก็ทันได้เฮ็ดเนาะอีหล่ะ อ่ามันนี่คือใส่เสื้อการงามแท้บ่เคย เอา
สบายดี
โดยสวัสดีอ้าวอาจารย์สบายดี
โอ้ยอาสบายดีเด้อ
โดยมาแต่เดินแล้วบ่
มาแต่ดนเติบ
โอ้ทางอาจารย์เฮาพี่น้องเอ้ย
อาสบายดีลูกหลา น้องแดง
เพิ่นจำได้อยู่บ่หาคือบ่ถามนี่
บ่ได้ได้
ว่า ทางข่อยนี่มาฮอดสบายดีแม่บุญเนาะได้ อืม
จำอาจารย์น้อยได้บ่ บ่ได้
คือจำบ่ได้หน้ารอปานนี้ก็จำเพิ่นแหน่
หน้าโจรล่ะ หลายเทื่อแล้วจำน้องแดง้จำบ่ได้ถามหลายเทื่อ
<laughs> อาจารย์ โอ โอ้เดี๋ยวเพิ่นก็จำได้ เพราะว่า
จำได้อยู่บ่
โดยนั่งลงอีล่ะ
อืมเพิ่นอ๋อเพิ่นปัดกวาดอยู่เนาะเนาะ
เอาฟอยไว้ก็นั่ง อืมได้จังปัด
อ้อๆๆๆๆ
อ่ะให้ทางอาจารย์ล้มกับน้องกันก็ได้เด้อ
โดยๆให้เจ้าล้มโลดเฮาก็สิขอโตว้
โอ จะล้มน้ำเพิ่นนะบ่
บ่บ่บ่ให้เจ้าล้มก่อนก็ได้
โอ้จะล้มกันก็ได้แล้วขอไปทั้งคุณ
เอาเอาอีกแล้วเจ้าล้มก่อน
<laughs> ให้อาจารย์เพิ่นคุยกับอันน้องแดงกัน นี่แหละ โอ้ สบายดีสบายดีไหม ข่อยยังไม่ได้เปิดกล้องที่นี่สบายดีป้าลุงเด้อ
สวัสดีป้าลุง
ยังหนึ่งข้าวกินแรงบ่นี่
โดย
โอ้ นึ่งข้าวกินแรงได้ยังกินง่ายให้สร้างมานี่นะ
ซีด
โอ้กินซีนสมือแท้สร้างเพิ่นบ่ปวดแขวบ่
ปวดดอก
<laughs> ว่าโอ
โดย้ แดดนี่นั่งอยู่
โอ้มันแดดเจ้ากระโจมไปหนึ่งทั้งมันห่มหมดแล้ว เออเนาะผู้ป้า อย่าคอโตไปทั้งพุ่นก็เด้อทั้งห้องน้ำก่อน อ่าโดยโดย ทั้ง โดย แล้วแหละ
เออแล้วแล้วมุงแล้วแล้ว
เจ้าสิลงทางไหนบาดนี่
โดนลงก้นดีไซน์นี่แหละ
บ่ลองมึงรู้ข่อยอยากเบิ่ง <laughs> ใส่กินแล้วเอ็มร้อยฮะ บ่โอ้ยระวังเลยโอ้ น้ำก็ใส่ขวดกูว่าใส่อัน
อ่าขอบใจขอบใจเด้อเอ็มร้อยนี่
โดยเป็นสองขวดเลยบ่ <laughs> กินหมดแล้วล่างเอ็มร้อยลงวะ <laughs> มา ทางสร้างเพิ่นมุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อืมอยากกินน้ำบ่ท่านได้ตอกจ้ำบอลนี่ติน่ะยังอายอ่ะ เออโดยโดย
ตอกไปแล้วตีนมันจังน้อย
อืมมันแดดเนาะ
กินน้ำก่อนกินน้ำ
โอ้กินน้ำกับขวดน้อยโพด โอ้พี่ทางเพิ่น ปูนี่ได้ตัดได้นี่บ่ได้เป็นสองครึ่งบ่
แผ่นหนึ่งได้สองแผ่น
เออใครอยู่ตัวนี้เนาะแผ่นหนึ่งได้สองแผ่น อืม เฮ็ดเป็นห้องห้องเฮ็ดประตูมันยังข้างแน่บ่อันนี้ก็ได้
เนาะคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกคือขัดไว้ใช้แบบว่าเพิ่นบ่ให้คนสาดเข้ามาสิ
อ๋อ โอ้แบบเฮ็ดแบบเฮ็ดเฮือนครัวซื่อเนาะตัวนี้เนาะ อืม ข้างแต่ข้างสองข้างเนาะ ข้างนี่บ่ได้ข้าง ทางสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นไหนล่ะป้าคือนางงามแท้อีล่ะ ปัดกวาดแล้วหรือบ่ลูก
แล้วแล้ว
เออแล้วแล้วกินข้าวแล้วบ่เจ้ามานี่ หืม
แล้ว
กินแล้วอ๋อได้ยังกินเจ้านะ
ชิ้นงัว
หืม สิ้นงัวเฮ็ดให้ได้กินนะ ลาบบ่หรือปิ้ง
ข้าวคั่ว
อ๋อเจ้าขัวเอาไว้เป็นผู้ขัวนะ
เอาเอง
โอ้ ทางน้องแดงโอ้ยอยากมาพ่อตอนเพิ่นเฮ็ดกินเด้เนาะ อ่าเดี๋ยวสิให้ทางน้องแดงเอาเอ็มร้อยไปยายสร้างไปก็แม่บุญเด้อ
เลย
ไปอีหล่ะลงไปเอาเอ็มร้อยไปให้สร้างเพิ่นก่อนจักสิคู่บ่คู่พี่น้องยังสามขวดนั่นล่ะ ไปให้ยายสร้างเพิ่นลงมา แล้วก็ซื้อมาหาขวดเนาะเห็นสร้างมีสี่มีห้าคน เฮ็ดห้องน้ำสาม เฮ็ดเฮือนสองพี่น้องเอ้ยก็ว่าซื้อมาครบอยู่ เออมาคือเก่าหั่นแหล้วมือหนึ่งสามเทื่อพู โอ้เด้อเดี๋ยวหยุดก่อนอีหล่ะ โอ้ไปเข้าไปเลยอีหล่ะ นี่ อ่ะสบายดีเด้อสร้าง
อ่าสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้มันยังมัดอันนี้บ่บาดนี้
เออมัดเล็กคานมัน
โอ้
เออ
ย่อขึ้นตอนได้ข่อยมาเช้านี่คือท่านได้ย่อ
โอ้ยวางตอนบ่ายนี่ละ
โอ้คือเก่งแท้เนาะ
เออเฮ็ดอะไร
โอ้
มันข้าวในการผลิตแน่ข้าว
โดยโดย
งานตัวนี้แน่
ธรรมดาแล้วเนาะต้องเฝ้าเนี่ยได้เพราะว่าฝนมันสิตก
เออเร่งมืออยู่ แม่นแม่น
สามคนบ่มานี่
เออมีแต่สามคนเนี่ยทำงานน่ะ
อืมโดย อันอันนี้เมื่อได้สิได้ขึ้นทั้งหลังคานี่เนาะ
ว่าว่าให้บ่ได้บางเทื่อก็มาบื้นกินราคาก็มี
โอ้จะบ่แบบว่าขึ้นแล้วค่อยพวกสังกะสอกกะซีนะจักเพิ่นสิมีปานใดเนาะ ต้อง
ใส่ข้าวใส่หยังเนี่ยคอยที่
โอ้ต้องแบบว่าใส่ข้าวแล้วบ่จังฮู้
เออใส่ข้าวใส่หยังคอยก็ไล่เอาสังสีให้
โอ
นะมัน้สิมีจักแผ่นเดี๋ยวนี้คอยกะประมาณว่าประมาณหกแผ่น
โดยโดย ประมาณหกแผ่นหางยาวได้บ่สิบสองฟุต
ความยาวนั่น คือว่าคือว่าสิบฟุตนี่แหละ
ประมาณสิบฟุตเนาะ
อืม
โอ้
สิบฟุต
แล้วก็เจ้าโค้งขึ้นโค้งขึ้นอย่างแล้วแล้วก็จังบอกข่อยจะได้ซื้อสังกะสีมาให้
เออเออเออ
โดยโดยเนาะให้ทางเพิ่นเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
เออเออ
เดี๋ยวเพิ่นมัดเลขมัดหยังกระตอก
คอยบอกเขาประเทศแล้วเด้คอยเจียมเนี่ย
อืมโดยบอกอยู่แต่ข่อยเขายังไม่ได้บอกข่อยเพราะว่า
อืม
ข่อยได้เป็นผู้ซื้อสังกะสี
เออเออเออ
โดย
ประมาณหกแผ่นนี่แหละ
โดยเจ้าเฮ็ดอันนั้นมันแล้วก่อนจังบอกข่อย
อืม มันจะได้ตีขอบขีดไพ่รอบเพิ่นเขาจึงใส่ดัง
โอ้แม่นบ่
มัน หลังคามันมันบ่คือหมู่ราคาโครงการเคยเห็นหมู่เพิ่นนะ
อ๋อหลังคาแบบใดอันนี้
ถ้า ถ้าว่าราคาปกตินะห่วยคอยลดเสาตัวนี้ลง
โอ้โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดหลังคาเพียงเลยบ่ที่ใดอันนี้
เสาหัวลงสูง เดี๋ยวนี้ มันก็แบบทุ่งนางแหงน
โอ
แต่ว่า
้
เฮาตีไม้ขอบขีดไพ่แล้ว
โอ้เฮ็ดทรงมาแงเฮ็ดสิได้เฮ็ดเกราะออกทางหน้าอีก
บ่ ลงมาพี่แล้วแล้วเฮาได้ตั้งเสาดังกันสองตัว
อ๋อ โอ้โอ้โอ้โดยโดยโดย
นะ
มาเดี๋ยวสิท่าติดตามเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ยสิออกมาส่งใดก็ได้
อืม
ว่าเว้าบ่ได้ดอกตอนนี้
หักเห็นในหูเพิ่นนอน
โดยโดย
มันบ่แม่นนั่น เสานี่เสมอเสานี่เสาเพียง
อืม เห็นบ่ ให้ทั้งน้องแดงเอาเอ็มร้อยไปยายสร้างเพื่อนแน่ ไปอีล่ะ
ดีนะแม่
ไปให้ผู้ละขวดสามขวดบ่คู่กันซ้ำ
เออ
เท่าพ่อบ่เป็นอย่างเนาะ
อ่าขอบใจขอบใจเออ
อ่าโดยโดยพ่ออ่ะให้สร้าง
เออ
โดยโดยอ่ะทั้งน้องแดงกำลังยายเอ็มร้อยให้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลาย
โดยโดยทั้งเที่ยเพิ่นเฮ็ดไว้กว่าเก่านะ <laughs> โดยเก็บไว้อีหล่ะถุงยางไว้ใส่ของ อืมผู้ห้องน้ำเพิ่นบักใหญ่หนึ่งน้องแดงเลย กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่าหลายคน มันก็บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ยประมาณ หกเมตรเนาะจากนี่
เออเออ
เนาะประมาณหกเมตรจากนี่มานี่เนาะ
หกเมตรพอดีหกเมตรพอดี
จากเฮือนมานี่บ่
อืมไปวัดเลย
อืมโดยหันประมาณหกเมตร
อืมหกเมตร
บ่ไกลดอกกลางคืนก็บ่ค่อยได้เข้าเนาะใต้โคมลงมาเนาะน้องแดงเนาะมันปวดท้องกลางคืนก็บ่ย้านเนาะ แต่ก่อนเข้าป่าพู้นเนาะ ตอนนี้อยู่ซ้ำนี่บ่ย้านซ้ำนี่เนาะจิ๊บจิ๊บน้องแดงว่า กะแนมมีเนาะ
โดย
เลยเก็บไว้เด้ออีหล่าถุงยางไว้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เด้อ
โดย
อืมเต้อมานี่ เป็นได้ซักแล้วบ่เครื่อง
อืม
มือมือมือเช้าตื่นแต่เช้าซักเด้อเครื่องเจ้านายบ่มีเครื่องนุ่งได้
โดยโดย
อืมซื้อเอ็มร้อยมาให้น้องแดงยายให้สร้างพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นกำลังตอกคอกอยู่ ตอกคอกแล้วก็เทคาน เทคานแล้วเฮ็ดเฮ็ดได้ต่อบัดนี้ พักให้แข็งก่อนบ่
บ่มีหยังแล้วมื้อนี้นะ
โอ้
พักผ่อนมื้อนี้
โอ้พักผ่อนให้มันแข็งก่อน
เออมื้ออื่นมื้อมาจัง
อืมมื้ออื่นมาแต่เช้ามื้อมาแต่เช้านี่เด้อยันฝนตกได้อมื้ออื่นนี่
โอ้ยให้มันตกนะ
<laughs> ข่อยย่านน้ำท่วมทางยันจะมาบ่ได้
เออ
<laughs> ว่าโอ้นะเว้าหยอกสร้างพี่น้องเอ้ยคันบ่เว้าหยอกก็บ่ม่วนได้ นะ อืมเว้าหยอกกันแล้วคนบ้านเดียวกันเนาะ คนบ้านเฮาเองพี่น้องเอ้ย บ้านน้อยบ้านใหญ่ก็ซ้ำบ้านเดียวกัน เพิ่นผสมปูน โอ้โอ้โอ้ตกคุมแล้วน้องแดง เออ เดี๋ยวต้องรอให้เพิ่นขึ้นโครงหลังขอหลังคาแล้วพุ่นน่ะเอาจังสิซื้อสังกะสีมา อืมเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆกัน อืม เนาะ มันสิเทคานบัด อืม เอาเนี่ยได้เจ้าบัดถอกผัดกลัวเอาได้
อืมบ่ก็ยังมีแนวหลอก
เออเอาไม้ได้ตอกเนาะ
บ่เอาไม้เฮาก็ดัดปาก
สี่เส้นให้เพิ่นใส่
อืม
ได้จัดดีได้เจ้ามันยาวเนาะ
เบิ่ง
เอาเลิศเอาเลิศเอาตามสบายเด้อตามสบายตามสบาย ซื้อเอ็มร้อยมาให้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังให้ทางน้องแดงหาไปยายเพิ่น แม่ยังสิอาบน้ำบ่คือแก้ผมเปียแล้ว
โดย
ตอนแรงเพิ่นเลยจังอาบคนเมื่อเบิดก่อนจังอาบ
แม่น เขาบ่กล้า
โดยตัวนี้อาบบ่ได้แล้วแขกคนหลาย
โดย แม่น
โอ้ มื้อนี้จักสิตกบ่ตกเด้อพี่น้องเอ้ยฝนโอ้ อ่าแจ้งกลางๆอยู่เนาะอีหล่าเนาะ
โดย
ซิกเป็นแล้วบ่ข้าวนะหวดไหมนะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วอ๋อ อายุเป็นแล้วไปย่างมาทางพี่กันอีหล่ะไปลูกไป ไปพี่กัน อ่าสังกะสีนี่เพิ่นนะ เอามาเอาหน่อยไว้ใส่นี่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ทางห้องน้องแดงทำความสะอาดแปลนไว้เลยที่ละ
โดย
อื ม ปัดกวาด มีกระดาษทรายแล้วก็มาคัดคัด โอ้ใส่กระซ้ำแม่บุญซื้อให้ เด้นี่ตัวโตคันกระซ้ำตัวใหญ่ซักเสื้อนั่นอย่าเอามาใส่ของเด้อ มันสิเหม็นแฟบ
โดย
ตัวนี้ล้างผักได้ตัวนั้นเอาล้างผักบ่ได้เพราะว่ามันเป็นกระซ้ำเฮาซักเครื่อง เด้อ
ตัวนั้นน่ะ
ฮะ
เอาใส่ถ้วยแล้วแม่บุญ
ใส่ถ้วยแล้วเจ้าเจ้าเอาใส่ซักเสื้อ
ก็บ่ฮู้นำแม่แหละ
เอ้าตัวใหญ่นั่นไว้ซักเครื่องเด้ล่ะ เอาไปใส่ถ้วยบ่
โดย
ถ้วยคือบ่ใส่กระต้าเลย
บ่ฮู้ว่าเพิ่น
อืม บ่ฮู้นำเพิ่น กระซ้ำซื้อมาให้ซักเครื่องเด้ตัวน่ะ เจ้าสิซักให้ไสแต่เก่าเจ้าซักให้ไสซะ
บ่ฮู้
แต่ละมื้อนะเจ้าซักเครื่องให้ไส
ใส่ ฮู้
ใส่คุอ้าว อืมซักเครื่องใส่คุกระซ้ำซื้อมาให้ว่าไปใส่ถ้วยบ่
โดย
อ๋อแล้วเจ้าจังเอาออกมาซักเครื่องก็ได้หรอกหากระซ้ำ
เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจกำลังใจสั่งอยู่บ่
อืม โอ้ เพิ่น งงแล้ว ถ้าเฮ็ดแล้วทั่วบ่ดีเพิ่นบ่จั่งสิฮุบเครื่องฮุบของออกมา
โดย
อืมเดี๋ยวสิมาเก็บซอยเด้อมื้อใดเก็บ
โดยบ่ฮู้
ยังบ่รู้ เพราะว่าประตูยังบ่ทันมีเนาะ
โดย แม่น
ต้องรอให้เพิ่นเฮ็ดประตูมาหยังแล้วก่อน
แล้วเถื่อก็ไปพุ่นเลย
ปะให้พุ่นได้นอนแต่คน
โดย
ตัวใดมันแบบเสื้อเอาแต่เสื้อเจ้าตัวใดเจ้าสิใช้ค่ะ
โดย
เอาออกมาไว้ห้องเด้อ
โดย
เป็นเสื้อเป็นแพรเจ้าตัวใดเจ้าสิไถ่หั้นแหล้วเอาออกมา เจ้าสิเอาไว้พุ่นยันว่าย่างเที่ยวเข้าไป อืม ดีใจได้อเนาะมีผู้อั่นเฮ็ดเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเฮ็ดห้องน้ำ
ดีใจ โดย
เนาะดีใจแรงบ่ล่ะ
เย้
เฮ้ติเอาอีหล่าขอลองขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่วยเจ้ามาดูพู้ไปห่มพู้บ่ล่ะ
แล้วแล้วบัด
อืมเอ้ยอยู่ห่มนี่ล่ะมันแดด
แล้วแล้วตัด
อืม ให้ทางน้องแดงลองขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อลองนบมือขึ้นดูอีหล่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้น้องแดงลองเว้าเบิ่งดู คิดหาคำเว้าบ่
โดย
อ๋อเพิ่นก็คิดบ่ออก ดีใจเย้เย้ว่าซั่นแบบได้ดีใจ
เย้
<laughs> ดีใจได้เรือนได้ห้องน้ำบ่อีหล่าบ่
ขอบคุญขอบคุณเด้อเฮ็ดให้น้อง น้องมีเรือน เพิ่นขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่า เด้อสาธุ
โดย อันนี้คือคำอวยพรเพิ่นให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญบ่อีหล่า
โดย
โดยเนาะ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้เพิ่นแล้วก็
โดย
มีห้องน้ำห้องในเนาะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เฮ็ดให้น้องแดงมีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็ทางอันทางอ้ายเพิ่นผู้อยู่ฝั่งไทยผู้ที่เพิ่นมาเยี่ยมยามน้องแดงมื้อนั้นพี่น้องก็เฮ็ดให้ทาง
โดย
เอฟ ซี เฮาหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญรู้จักน้องแดงหลายขึ้นก็หรือว่าทางอ้ายใหญ่เฮาแหละที่เพิ่นมาเยี่ยมยามทางน้องแดงเนาะ
โดย โดย
ก็เลยให้เพิ่นดีขึ้นมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้
โดย ขอบใจเด้อ
อพี่น้อง โดยคือเพิ่นขอบใจทางอ้ายที่มาเยี่ยมยามบ่อีหล่า
แม่น
โดยอ้ายอีหล่าอยากมีเว้าหยังผ่านไปบ่
ขอบใจหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีสาธุเด้อ
อาเพิ่นอวยพรให้ทางอ้ายใหญ่ที่มาหาเพิ่นมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอีหล่ารู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่
บ่รู้
โอ้บ่เป็นหยังเนาะต่างเรื่องต่างเคยเพิ่นเนาะอีหล่าเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมยามเฮาก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเพราะว่าเพิ่นเข้ามาก็เลยเฮ็ดให้ชีวิตเจ้าดีขึ้นเนาะล่ะเนาะ
โดย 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 โดย
มีเรือนอยู่แล้วก็มีห้องน้ำ
แม่น
อีกหลายโดนๆไปเจ้าอาจสิมีหลายสิ่งหลายอย่างกว่านี้
โดย
เรียนเจ้าเฮ็ดดีต่อไปเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เป็นคนดีผู้ใหญ่เพิ่นจั่งสงสารเพิ่นฮักคนดุคนมั่นเนาะ
โดย โดย โดย
ทางอีหล่าก็ทางแม่บุญให้กำลังใจเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยเดี๋ยวแม่บุญสิไปเลาะเบิ่งทางห้องน้ำห้องในกันเด้อให้ทางน้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย โดย
สู้ๆ
สู้ๆ
เอ้ <laughs> เบิ่งเบิ่งทางน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะแด้บ่มีเสียมจกบ่คือเอาค้อนตีตอกเอา
เพื่อจะเอาเจ็บจกมันเสียเวลา
โอ้ แม่นบ่คือบ่เอามือโลดจ้ะ
มือก็ได้
<laughs> หยอกสร้างหยอกสร้างพี่น้องเอ้ย
สร้างมันเฮาเองเป็นหยัง
โดยเนาะบ่เป็นหยังเนาะอยากได้หยังก็บอกเด้อบอกทางน้องพามีเด้อ
ค่อยไปอยู่
ฮะ
ไปอยู่นครปฐม
ว่า
ค่อยซื้อแอร์ไปเลยเจ้นั่นมาบอกแอร์เพิ่นตายบัด
เออ
ช่างช่างไปดูแอร์ให้เจ้หน่อย
โอ้
ว้ายว่ะเจ้นี่ยังบ่แล้วถามทีเทื่อยังมานำอยู่จนได้ไปเบิ่งให้
แม่นบ่ให้น้ำเจ้านำเจ้าไปเบิ่งแอ
เออค่อย
แอเป็นหยังบัดนี้
เอาแอร์ไปตาย
โอ
ค่อยไป้ซื้อแอร์
โอ้
เออไปเรื่องทางเอทางเอนะ
โอ้
ไม่เป็นแบบนำไปเป็นอะไรกันนำไปแม่เมียเลยว่ามีไหมเลยเว้ยเจ้าเป็นบ้าเนาะเอ้าบ่ไปบ่
เพิ่นสิเทคานแล้วบัดนี้เนาะ
เออที่แล้ว
อืม
ที่นี่แหละก็เมื่อก่อนก่อนมื้อนี้
พักผ่อนมันแข็งมื้ออื่นจักมาเนาะมาแกะไม้ออกแล้วก็
อืม อืม
มาเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังแล้วบัดนี้บ่
เออ
อืม
ก็ก็ก็โคกขึ้น
โอ้มันจั่งแล้วไวเนาะ
อืมเอาก็
บ้านกล้าล่ะบ่
แล้วไปแล้วได้พ่อไปแล้ว
โอ้คือไวแท้มีน้ำบ่
อืม น้ำน้องน้ำแดงมันนั่นแหละดู
โอ้คือหว่านแต่หัวปีแท้บ่ย้านมันบังบ่
มันก็
หึ
คู่พี่มันเคยนั่นได
เออเจ้าน่ะเป็นคนบ้านโคกน้อยหรือบ้านโคกใหญ่
บ่แล้วข่อยมาเป็นเคยชูนมาครบร้อยนี่
โอ้เจ้าน่ะอยู่บ้านใดบ้านเกิดเจ้าน่ะ
พูนบางโว้พูนเมืองหัดทองทอง
โอ้มาอยู่พี่หลายปีแล้วบ่
โอ้ยสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ มันอยู่พี่สิบกว่าปีแล้ว
อืมมาหาอยู่หากินบ้านเฮานี่แหละ
โดย
เป็นจังได ไปใช้หากินหั่นเนาะ
โดยยากน้ำปากน้ำท้องเนาะ
อืม
ผู้กินแม่นปากผู้อยากแม่นท้องบ่
แม่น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  ใครอยู่ยังได้นี่ยังได้เฮ็ดงาน
อืม โดยธรรมดาแล้วบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
ยกแบบก็ใช้ตะปูเขา เอาแบบก็ ถ้าเฮาบ่ล็อกไว้มันบ่อยู่
สบายดีน้องพามี
โดยสบาย
โดยโดยยับเข้าก่อนบัดนี้ อืม อ่ะอันนี้เพิ่นไว้เฮ็ดง่อยได้บ่นี่ หืมอ๋อเราว่าไว้น้อยง่อยนั่งเศร้าห่มนะ <laughs> ยันน่ะไว้หันไว้นี่ไว้กระเป๋าทาน แม่นเนาะ ถึกน้ำฝนเนาะ โอ้แม่น พอดีแล้วมันเหลือเฮ็ดเตียงนั่ง ยังบ่สุกบ่ โอ้มันลม
เริ่มผัดว่านี่
มันลม สุกแล้วแล้วมันลมมันเลยอันเตาใหญ่เนาะมันเลยอัน มันแดดเนาะ แดดได้มันในฝนสิตกพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิเมื่อสะก่อนผู้สร้างเพิ่นก็มงแล้วแล้วกำลังปูแป้นอยู่กลับก็เด้อสร้างเด้อ โดยโดยมื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อมื้ออื่นสิมาใหม่เด้อ โอ้
มาใหม่
โดยมาใหม่แล้วยันบ่ทันสร้างยังไงเพิ่นสิแล้วก่อนนะ <laughs> พี่แป้นเพิ่นมีแต่เอากระดาษทรายได้อยากให้มันเกลี้ยงเนาะถูถู อืม เรียบร้อยแผ่นหนึ่งเป็นสองแผ่น คักปันยังบัดนี้เฮ็ดที่ได้ปัดขี้เหงื่อบ่ลงได้ <laughs>
หมอมันมันแห้งมันห่างยังมันเอา
เดี๋ยวมันเหี่ยวเขาเนาะ เพราะว่าแป้นมันยังดิบอยู่เนาะ
ลงไป ยังยังดิบอยู่
แม่น เพื่อนครัวเพิ่นพี่น้อง ก็สิก็สิแอมฝาแต่นะกลับก็ได้สร้างมื้อนี้เด้อครับแน่
เจ้าเจ้าเดินทางปลอดภัย
โดย โดยขอบใจขอบใจ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางสร้างเพิ่นก็ถือว่า มุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเหลือแต่แอ้มแอ้มฝาแล้วก็ปูแป้นปูแป้นก็อีกบ่โดนก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อก็จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะที่มาเฮ็ดให้ชีวิตน้องแดงดีขึ้นแล้วก็มีเฮือนอยู่ถึงสิส่ำนี้ก็ถือว่ามีความสุขแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ใจบุญพี่น้องเอ้ยมาช่วยเหลือทั้งห้องน้ำและก็เฮือนก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะทางผู้ใหญ่ทุกทุกคนที่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วยน้องแดงก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ขอให้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อทั้งผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา นอนหลับก็ให้เพิ่นได้เงินพันนอนฝันก็ให้เพิ่นได้เงินหมื่นตื่นมาเช้าก็ให้ได้เงินแสนเด้อแบนมือไปก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษร้ายบ่ให้มาพานเด้อบ่ว่าทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้ทุกท่านจงราบรื่น ในหน้าที่การงานเนาะสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายเจ็บหายจนโรคหายโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี